วันนี้เรียนเรื่อง ซี พี อาร์ ว่ะ
เออเรียนไปทำไมก็ไม่รู้ไม่ได้ใช้จริงหรอก
จริงแม่งกูคงไม่ได้ใช้หรอก
เออ
ไปเถอะไป
มึงอย่าปาเลิกเรียนละไปเถอะปะ
เออหมดละไป เฮ้ย
พยาบาลรถพยาบาลช่วยด้วย
เฮ้ยเพื่อน เป็นไรวะ
รถพยาบาลช่วยด้วย
เฮ้ย มึง
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
มึง ตื่น ฮัลโหลค่ะพี่ มีคนหมดสติค่ะ ที่โรงเรียนราชินีบูรณะค่ะค่ะรีบๆมาเลยนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและ หนึ่งร้อยสิบห้าหนึ่งร้อยสิบหกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหนึ่งร้อยสิบแปดหนึ่งร้อยสิบเก้าหนึ่งร้อยยี่สิบ
เกิดอะไรขึ้นคะ
<laughs>
Emergency. One one nine one one nine. Save my life, save my life.